Merry Christmas พี่ๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิวธนูแลนด์มาร์กนั่นเองนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานหลายวันเลยนะครับ ในช่อง NS Channel เนี่ยไม่ได้มีการอัปเดตหรือว่าลงคลิปแต่อย่างใดนะครับ ยังไงก็มาให้พี่ๆหายคิดถึงกันสักเล็กน้อยดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมารีวิวธนูแลนด์มาร์กนะครับที่ปิดไปใน rate เจ็ดพัน กว่าเพชรได้นะครับโอเคเนาะความสามารถนะครับก็เหมือนกันเลยกับ Evo อาร์ทิมิส นะครับที่เคยเข้าเซิร์ฟไทยเมื่อนานมาแล้วนั่นเองนะครับสำหรับความสามารถนะครับมาทบทวนกันหน่อยดีกว่านะเมื่อเริ่ม turn ของฉันนะครับโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทอยเต๋าแล้วยิงลูกธนูแลนด์มาร์กนะครับเจ้าตัวลูกธนูแลนด์มาร์กนะครับมีความสามารถนะครับก็คือทอยเต๋านะครับที่มีความแม่นยำในการทอยเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วยิงธนูออกไปนะครับในการทอยแต้มที่เราทอยได้นะครับซึ่งลูกธนูจะทำเอฟเฟกต์ดังต่อไปนี้นะครับเมื่อไปตกยังพื้นที่ว่างพื้นที่ของฉันหรือว่าพื้นที่ของฝั่งตรงข้ามนะครับที่เป็นสิ่งก่อสร้างนะครับมันจะทำการสร้างแลนด์มาร์คให้กับเรานะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าไปตกยังแลนด์มาร์คของฝั่งตรงข้ามนะครับจะทำการป้ายสีเป็นเวลาสอง turn นะซึ่งผู้เล่นแต่ละคนนะครับสามารถครอบครองลูกธนูได้สูงสุด สาม อันต่อผู้เล่นเท่านั้นนะครับและเมื่อยิงลูกธนูไปตกยังพื้นที่ tourism นะครับหรือพื้นที่หัวมุมพื้นที่พิเศษนะครับหรือแม้กระทั่งว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับมาตกยังลูกธนูของฉันนะครับลูกธนูจะหายไปทันทีนะและอีกความสามารถนะครับนั่นก็คือเมื่อเราตกไปยังลูกธนูแลนด์มาร์คนะครับโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บธนูนะครับแล้วก็ทอยลูกเต๋ายิงลูกธนูต่อนั่นเองนะครับซึ่งลูกธนูที่เราหยิบขึ้นมานะครับมันจะหายไปจากที่มันโดนปักไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับก็เป็น skill เบเบนะครับ skill เก่าๆแล้วนั่นเองนะครับซึ่งนำมาให้หาในเวอร์ชันของจี้เครื่องรางอย่างธนูแลนด์มาร์กนั่นเองนะครับถ้าหากว่าพี่ๆพร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมรับฟังกันหน่อยดีกว่านะครับว่าผมจะนำไปรีวิวเล่นสนุกสนานกันกับการ์ดตัวละครเก่าๆตัวไหนบ้างนั่นเองนะครับ
ซึ่งการ์ดตัวแรกนะครับที่ผมภูมิใจนำเสนอในการรีวิวลูกธนูแลนด์มาร์คนั่นก็คือ Evo Erebos นั่นเองนะครับก็เป็นการ์ดเก่าอีกหนึ่งตัวนะครับที่คิดว่านำมา combo กันน่าจะเล่นสนุกมากๆนะครับโอเคถอยเบิ้ลสิบไปก่อนแล้วกันนะครับได้ไหมโอเคผมก็จะทอยเบิ้ลไปนะครับไปเก็บลูกธนูนะครับพยายามให้มันออกนั่นเองนะอ่ะโอเคอันนี้ก็ค่อนข้างเจอ costume แก้ทางนะครับอย่างตัวของความสามารถเกล็ดหิมะนะครับก็ค่อนข้างที่จะแก้ทางธนูแลนด์มาร์กได้ดีนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถือว่าแก้ทางขนาดนั้นนะครับมันก็ยังคงเก็บธนูแล้วเล่นได้อยู่อ่ะทอยเลยธนูไปแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมขอขอหกโอเคหกแบบนี้เดี๋ยวเขามีโดนไหมเนี่ยเขาไม่มีโดนนะครับแต่ว่ามีเกาะลอยฟ้านั่นเองนะเบิ้ลสองไปเลยนะครับมีในประเทศด้วยโอเคเดี๋ยวผมจัดงานเลยนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้วาร์ปเลยนะ อ่ะ warp อันนี้ผมก็จะกลับมาเก็บธนูต่อนะครับ อ่ะ เห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นข้อเสียนะครับ ถ้าเกิดว่าสร้าง land เยอะๆแล้วธนูติดรัวๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขอจบ turn ประมาณนี้นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดเกรต้าเข้ามาสร้างเมืองตรงนี้เนี่ย มันสร้างไม่ได้นะครับ ก็คือ skill จะไม่ติดนั่นเองนะ นอกจากจะยอม ผมพูดยังไม่ทันขาดคำเลยเห็นไหม <laughs> แต่เขา warp ไปแล้วนะ เขาไม่มีทางที่จะ warp ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าโอกาสโจมตีเขาน้อยลงนะครับ ยังไง เบิ้ลอีก สวย อยู่ตรงนั้นแหละ ธนูเราไม่ติดอีกนะครับ โอ้โห แย่มากนะ ทอยสามไปเลยนะครับ ไม่เป็นไร โอเค ธนูก็ไม่ติด อ่ะ เราลุ้นเลยนะครับ เราลุ้นหยิบธนูเลย หยิบธนูติดนะครับ สวยงาม ยิงไปเลยนะครับ สิบสอง อ่า แล้วก็ใช้พื้นที่เฟกนะครับ จัดโอลิมปิกได้ต่อเลยนะ นี่ค่อนข้างดีนะครับ ยังไง ยังไงเอ่ย ออกมาหกนะครับ แต่เกต้าอยู่ใกล้เราไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวผมทอยไปที่สามนะครับ ทอยไปที่สามนะ ลุ้นแล้วกันนะครับ อ่ะ เหาะติดนะครับ ไม่ใช่เหาะนะครับ ขอไป skill Dimension ติดนะครับ อ่า มีป้องกันใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวเราเชิญมาเลย แต่ว่าเราไม่ไปนะครับ ไม่ไปแบบนี้เราแย่นะ จริงๆเราควรไปนะครับเมื่อกี้ <laughs> เออ ทำอะไรก็ไม่รู้ หมวกเขาหมดแล้วนะ ถอยสิบสองนะครับ แต่เขาเบิ้ลนะ เขาน่าจะโจมตีเราคืนบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้ โอ้ ไม่ดูดนะครับ โอ้ ธนูเราหายแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเค เขายังจะโจมตีเราให้ได้นะครับ อ่ะ แลนเราผุดนะครับ ก็ยังได้อยู่นะ แต่ว่าโจมตีเรามีป้องกันแค่สองอย่างเองนะครับ หมวกแล้วก็ลูก นี่เขาวาร์ปไหม ไม่วาร์ปนะครับ ทอยห้านะครับ เขาจะเล่นเราคืนแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> คือจริงๆเรายิงธนูต่อไม่ได้แล้วนะ เนื่องจากว่ามัน มันตันแล้วอะเนี่ย ถ้าเรายิงตรงนี้เนี่ย เราก็จะโดนขังวิกไง ติดไหมเนี่ย โอ้ติดอยู่นะครับ ติดอยู่ ยอมนะครับ ยอม ยอมโดนขังไปเลย โอเค นี่ขังวิกเราไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ เบิ้ลสองนะครับ อันนี้เขามีตัดการ์ดไหม มีตัดการ์ดสี่สิบนะครับ โอเค เขาเลือกที่จะดูดเรานะครับ อ้าว <laughs> ทำไมเขาไม่ช้อนเราอ่ะ ผมงง เนี่ย ถ้าผมเล่นได้ผมวิกก็ได้นะเนี่ย ทำไปเล่นไปนะครับ อ่า ยังไง ยังไงเอ่ย โอ้โห หมวกเราพอไหมเนี่ย หมวกเรายังเหลืออยู่นะครับ ตอนนี้ไม่พอแล้ว <laughs> โอ้โห ดูดิ ขอให้ธนูเราติดนะครับ อือหือ ดู เรียบร้อยนะครับ จบวิกได้เลย ปัก ทาสีเรียบร้อยนะครับ เป็นไง เกือบแพ้ <laughs> ผันตัวมาเป็นสายวิกทันนะครับ เป็นไง ก็ถือว่าเป็นจี้ที่เอาไว้เอาตัวรอดได้ดีอย่างหนึ่งนะครับ เรามาดูตัวสุดท้ายนะครับ สำหรับในคลิปนี้นั่นก็คือ Evo ผู้พิทักษ์ดวงดาวลูเซียนั่นเองนะครับ ก็เป็นเซตจี้คล้ายๆกันกับ เอเรบอสเลยนะครับ แค่เปลี่ยนจากกับดักนะครับ เป็นไม่ใช่กับดักนะครับ ขออภัย บัตรเชิญในประเทศนะครับ เป็นการ์ดเชิญกับดักนั่นเองนะ ก็มาเจอกันกับการ์ดตัวเก่าเหมือนกันนะครับ Evo Eva นะครับ อืม โอเค อ่ะ ยิงธนูนี้ยึดไปเลยนะครับ ยึดพื้นที่ของเขาแล้วก็สร้างเป็นแลนด์มาร์คของตัวเองนะครับ แบบหน้าด้านๆเลยนั่นเองนะ <laughs> โอเค ก็ถือว่าเป็นจี้ที่เล่นสนุกดีนะ ผมชอบนะครับ ถ้าเกิดว่าทอยไม่หลุดนะ เนี่ย มันทำคอมโบต่อไม่ได้นะ ก็คือเมื่อกี้เนี่ย เจ้าตัวนี้มันควรจะติดนะครับ แล้วก็วาร์ปไปหยิบธนูต่อนั่นเองนะ โอเค อันนี้เขาวาร์ปในแถวแล้วก็สร้าง นี้เรียกว่าอะไรอะ โดรนนะครับ เป็นโดรนรักษาความปลอดภัยนะ โห การ์ดมันเก่าแล้วนะ ผมก็จำ skill ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ ตัวเก่าๆมันก็ skill ถดถอยไปแล้วนั่นเองนะ อ่ะ ธนูไม่ติดเลยฮะ ไปเก็บธนูให้หน่อยเร็ว ความบันเทิงมาแล้วนะครับ อ่า ยิงธนูไปนะครับ แล้วเราก็จะไปเก็บธนูต่อนะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ติดตั้งไม่ได้ใช่ไหม ตั้งไม่ได้ไม่เป็นไร เราจะวาร์ปนะครับ แล้วก็มาเก็บธนูนะครับ พร้อมโซ่ตวนได้ไหม อ่า โซ่ตวนติดแบบนี้ดีเลยนะครับ โซ่ตวนติดเราก็จะวาร์ปนะครับ ไปยังพื้นที่ที่แพงที่สุดเพื่อเก็บธนูต่อนะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ ฝั่งตรงข้ามมาตกอย่างนี้เห็นไหม ความสามารถมันก็คือถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามมาตกธนูจะหายนะครับ ก็ระวังตัวเอาไว้ให้ดีก่อนนะครับว่าจะโดนอะไรบ้างนะครับ นี่ปล่อยให้เขายึดไปเลยนะครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาติด debuff เยอะนะครับ <laughs> อ่า สี่ อ่า โอเค สี่ได้นะครับ ถอยสี่ได้ไหม ถอยสองนะ <laughs> ไม่ได้ฮะ ถอยยากเหมือนกันเนี่ย โอ้โห ทอยไม่เอาเลยเลยนะครับ เดี๋ยวไม่สร้างนะครับ ตอนนี้เราไม่สร้างนะ โอเค ยังไง ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามก็ ติด debuff เยอะเหมือนกันนะ ทั้งโซ่ตวนเสาแตกนะครับ โดนเยอะเลย อ่ะ หายหมดแล้วตอนนี้ โห ไม่มีอะไรออกให้จริงดิ โอเคครับ เดี๋ยวไปกันก่อน เดี๋ยวเขาจบลายแรกได้นะครับ จะว้าวุ่นเรา แล้วเขากระโดดมาตรงนี้ทำไมเนี่ย ไม่เข้าใจเขา <laughs> อย่าวาร์ปนะ อย่าวาร์ป โอ้ยวาร์ปมันก็โดนอย่างนี้ดิ โดนอีกแล้วนะครับ แบบนี้ อ่าอ่าอ่า โอ้โห สวยแล้ว โอ้โห วันนี้แย่นะครับ ยังดี <laughs> ไม่งั้นจบวิกไปแล้วนะครับ อ่ะ ทอยเต่าแล้วยิงธนูนะครับ ห้า สวย อ่ะ ได้วาร์ปต่ออย่างนี้ดีเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำคอมโบนะครับ ติดไหมเนี่ยเมื่อกี้ เหมือนไม่ติดเลย ทำไงดีอ่ะ สิบเอ็ด ได้ไหม สิบเอ็ด ได้นะครับ แต่ว่ามันจะไปตกที่ที่อื่นนะดิ อ่ะ ไม่ได้ต้องการอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยผมต้องการจะหยิบธนูแล้วก็ยิงธนูต่อนะครับ อ่ะ โอเคเนี่ย คอมโบได้แล้วนะครับ แล้วผมก็จะไหลไปเก็บธนูต่อไง เนี่ย จะเล่นอย่างนี้ไง เนี่ย แล้วก็ให้มันได้อย่างนี้ไงนะครับ เป็นไง แล้วก็ทอยสิบไปนะครับ ออกสิบเอ็ดแน่นอน ว่าแล้ว <laughs> โอเค เนี่ย ได้ประมาณนี้นะครับ คอมโบของมัน ก็มาเล่นสนุกสนุกได้นะครับ สำหรับตัว ผู้พิทักษ์ลูเซียนะ ก็ไม่หวังที่จะ เอาอะไรมากนะครับ ในเมตาครั้งนี้นะ อืม อืม ทำอะไรนะ เดี๋ยวผมจะทอยสิบนะ ไม่รู้จะทอยได้ไหม อุ้ยไม่ได้สิ อ้าว เราวิกไปแล้ว <laughs> อันนี้เรามาล้มหรือว่าเรามาวิกกันแน่เนี่ย ไม่ทันได้ดูเลยนะครับ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ น่าจะหมายถึงว่าเมื่อกี้เขาติดนะครับ debuff แสงจันทร์ใช่ไหม แล้วเขามาตกแลนด์มาร์กตัวเองในแถวที่สี่นะครับ ก็จบวิกไปไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นจี้ที่พลิกแพลงได้หลายสถานการณ์เลยทีเดียว เดี๋ยวไปฟังสรุปท้ายคลิปสักเล็กน้อยดีกว่านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวธนูแลนด์มาร์คนะครับ
ก็
ก็จะเห็นได้นะครับว่ามันเป็นจี้ที่ไม่ได้ โอ พี อะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นจี้ที่นำมาพลิกแพลงได้หลากหลายสถานการณ์นะครับ ไม่ว่าจะนำไปคอมโบกับสายล้มนะครับ หรือว่าจะนำมาพลิกแพลงเป็นการเล่นวิกก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าธนูเนี่ยมันอรรถประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยึดพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ป้ายสีแลนด์มาร์คฝ่ายตรงข้ามอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าใน meta ของการ์ดที่มีความสามารถในการ มี skill เริ่มต้น turn เนี่ยหลายๆใบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอลลินนะครับไนกี้หรือว่ายอมลาอะไรเงี้ยนะครับ ค่อนข้างที่จะมองข้ามจี้ตัวนี้ไปเลยนะครับ เนื่องจากว่า skill เริ่มต้น turn นะครับในส่วนของธนูแลนด์มาร์กนะครับ มันจะทับกันกับ skill ตัวของการเริ่ม turn ของการ์ดเหล่านี้นะครับ ที่ผมพูดไปนั่นเองนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยที่จะเหมาะสมนะครับ หรือว่านำมาเล่นใน meta ของการ์ดที่มี skill เริ่มต้น turn เก่งๆเหล่านี้นั่นเองนะครับ ซึ่งความสามารถของมันก็ถือได้ว่ามีแค่ความสามารถเดียวนะครับ ในการยิงธนูแลนด์มาร์กอย่างเดียวนั่นแหละนะครับ โอเคเนาะ ซึ่งมันมีความสามารถเดียวจริงๆนะครับ ก็คือลุ้นต้น turn ใช่ไหมนะครับ ให้ทอยได้นะครับ ธนูแลนด์มาร์กออกมา แล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปเก็บธนูแล้วก็ยิงต่อแค่นั้นเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ จี้นี้ก็ถือได้ว่าเป็นจี้ที่เอามาเล่นขำๆนะครับ enjoy enjoy นะครับ เพื่อที่ว่าเอาไว้แก้ขัดนะครับ แก้เบื่อได้นะครับ เวลาที่เราอยากเล่นอะไรกับการ์ดเก่าๆได้นั่นแหละนะครับ โอเคเนาะ ซึ่งถามว่าความน่าหาเนี่ย ถามว่าน่าหาไหม ผมก็ขอพูดตรงนี้ได้เลยนะครับว่า มีก็ดีไม่มีก็ได้นะครับ ไม่ได้มีส่งผลต่อ meta แต่อย่างใดนะครับ มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ ตัวของจี้ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีความสามารถอีกความสามารถหนึ่งอย่างกันวิกนะครับ หรือว่า skill ตัวของ Dimension นะครับ หรือว่าจะเป็นโดนผุดอะไรเงี้ยนะ มันค่อยจะเพิ่มความน่าหาขึ้นมาอีกนะครับ แต่อันเนี้ยมันมีแค่ skill เดียวนะครับ อีก skill นึงเนี่ยผมไม่ขอนับไง ไอ้ skill เก็บธนูแล้วทอยต่อ มันเหมือนเป็น skill เดียวกันไปแล้วนะครับ ไอ้ skill ยิงเริ่ม turn เนี่ย มันก็แค่ลุ้นนะครับ skill เก็บก็อีก skill นึงนะครับ แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็น skill เดียวๆกันไปเลยนะครับ มันไม่สามารถไปใช้กับ skill อื่นได้นั่นแหละนะครับ ในตัวของพวกจี้เครื่องรางตัวอื่นนั่นแหละนะครับ โอเคเนาะ ยังไงก็ Merry Christmas นะครับ ก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ ยังไงก็ติดตามแล้วก็ support ช่อง เอ็น เอส Channel ตลอดไปด้วยนั่นเองนะครับ วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอก็แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คอนเทนต์หน้าจะเป็นยังไง วันนี้ก็ขอตัวลาพี่ๆไปก่อน สวัสดีครับ